ลุงพลปัดข่าวตาชาญเป็นกาวใจ นัดคืนดีแม่ชมพู่ หมอปลาโวย คลิปเสียงตำรวจอ้างเสีย จากกรณีการเสียชีวิตของน้องชมพู่อายุสามขวบ เจ้าหน้าที่พบศพบนภูเขาภูเหล็กไฟ ในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม หกสาม และยังไม่สามารถจับกุมตัวคนร้ายที่ลักพาตัวขึ้นไปก่อเหตุได้ ล่าสุด เพจ เฟซบุ๊ก อย่าหาทำ มีการลงข้อความเกี่ยวกับเรื่องที่ตาของน้องชมพู่อาจจะเป็นกาวใจเชื่อมความสัมพันธ์หลังจากครอบครัวโต้แย้งกันระหว่างแม่น้องชมพู่และลุงพล เรื่องความสงสัยว่าเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตนั้น วันที่ เก้า ตุลาคม หกสาม นายชัยพลวิภาลุงของน้องชมพู่เปิดเผยว่าประเด็นเรื่องตาชาญจะมาเป็นกาวใจให้นั้น ตนยืนยันว่าไม่ใช่ความจริง ประเด็นนี้เป็นไปไม่ได้เลยที่ตาชาญจะมาเป็นกาวใจในตอนนี้ ส่วนเรื่องที่แม่น้องชมพู่จะมาขอขมาตนเองนั้น เป็นสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น เรื่องคดีน้องชมพู่และเรื่องต่างๆก็ยังไม่ลงตัว อย่างไรก็ตาม ตนเองมองว่าต้องให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ความจริงทุกอย่าง เรื่องขอขมายังไม่ได้คุยกับตาชาญ เพราะตาชาญยังไม่ได้เข้ามาหาตนเอง ส่วนเรื่องคลิปเสียงที่เจ้าหน้าที่เปิดฟังไม่ได้ ซึ่งส่งไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า กันยายน หกสาม และโทรไปหาหมอปลานั้น ด้านหมอปลาก็ยังมีไฟเสียงอยู่ และสามารถจะนำไปให้ตำรวจอีกก็ได้ ด้านนายจีรพันธ์เพชรขาวหรือหมอปลาเปิดเผยว่าประเด็นเรื่องตาชาญจะมาเป็นกาวใจ ยืนยันว่าไม่ใช่เรื่องจริง ยังไม่มีครอบครัวตาชาญเข้ามาคุยกับลุงพลป้าแตน รวมทั้งเรื่องที่ครอบครัวน้องชมพู่มีการสั่งซื้อส้มตำแต่ไม่มาด้วยตัวเอง แม่ค้าจึงบอกให้เดินมาซื้อ คนสั่งกลับพูดว่าไม่อยากเดินมาเหยียบหน้าบ้านป้าแตนกับลุงพล แสดงว่าคนสั่งส้มตำไม่พอใจครอบครัวป้าแตนกับลุงพล หมอปลาบอกอีกว่า เมื่อวานเจ้าหน้าที่ตำรวจได้โทรมาขอคลิปเสียงใหม่ เนื่องจากคลิปเสียงจากแผ่นซีดีมีปัญหา ไม่สามารถเปิดฟังได้ ตนเองจึงส่งคลิปตัวเต็มไปให้เจ้าหน้าที่อีกครั้ง โดยตนเองอยากจะถามความเห็น เจ้าหน้าที่ว่าเป็นอย่างไรบ้าง หลังจากฟังคลิปเสียงแล้ว และเรื่องไปถึงไหนแล้ว ตนเองหวังอย่างยิ่งว่าเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ได้ฟังคลิปเสียงแล้ว คงจะนำคลิปเสียงไปให้ผบตร.
ฟังดูว่าสามารถเป็นแนวทางหรือจะเชื่อมโยงกับคนที่ถูกกล่าวอ้างในคลิปเสียงได้หรือไม่ และก็ได้มีชาวโซเชียลท่านหนึ่ง ได้ออกมาโพสต์ลงใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัว โดยมีข้อความอย่างน่าสนใจดังนี้ค่ะ ทุกวันนี้ สังคมเลือกข้างแบบอิงกระแสโดยต่างมุมมองและต่างเหตุผล เด็กน้อยๆตัวหนึ่งต้องตายลงโดยเหตุผลของผู้ใหญ่ โดยที่ไร้ความรับผิดชอบ แล้วไม่กล้าบอกว่าเป็นความผิดของตน ทั้งๆที่รู้ว่าเกิดจากอะไร สิ่งที่กล้าคือไม่รับซะอย่าง เพราะไม่ใช่ความผิดของกูคนเดียว เด็กเสียชีวิต สร้างฮีโร่และปีศาจแบ่งแยกชัดเจน ตราหน้า ย่ำยี สรรเสริญยิ่งใหญ่ แต่หารู้ไม่ใครดีใครปีศาจ กล้ากล้าหน่อยลุง รู้อยู่เต็มอก ปากบอกไม่ผิด ลูกนะสา ลูกตายแล้ว แถมถูกย่ำยีสายเลือดแท้ๆ เมื่อก่อนตอนที่เด็กหาย มันมีหลายเหตุผลหลายเรื่องราว ที่ทำให้พวกเขาต้องปิดบังหลายอย่าง เกี่ยวกับคนร้ายที่กระทำกับเด็ก ถูกผิด แยกยาก เพราะร่วมกันก่อ คุณคิดว่าใครจะทำเพื่อเด็กที่เสียชีวิต เสียสละ หาคนร้าย เพื่อเด็กที่เสียชีวิต ระหว่างที่รักลูก และอีกคนที่รักหลาน คนที่รักลูกถูกตราหน้าว่าเลว ส่วนคุณที่รักหลานถูกสรรเสริญ ทั้งๆที่ร่วม ทำไมถึงกลัวตัวเองจะเป็นแพะ กลัวตัวเองจะถูกจับแล้ว บอกกลับมาว่าให้แม่เด็กพูดเอง ไม่พูด กล้ากล้าหน่อยลุง ฝั่งโน้นเขายอมรับชะตากรรมแล้วว่าจะโดนอะไร ถูกย่ำยีจนไม่เหลืออะไร นางเสียสละเพื่อลูกก่อนแล้ว รางวัลนำจับ เก็บไว้เถอะลุง ใกล้ถึงเวลาลุงทำให้หลานแล้ว รับรองงานนี้ ฉีกทุกความมัน หรือยังครับพี่น้อง ภายหลังโพสต์นี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีชาวเน็ตออกมาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายเช่น บอกแล้วว่า แม่เด็กโดนเสี้ยม เพราะถูกพูดกรอกหูทุกวันว่าให้สงสัยคนอื่นที่ไม่ใช่สายเลือดเดียวกัน ทั้งๆที่ตัวเองเป็นคนทำ ผมเชื่อครับ ว่าเสี้ยมสอนกันง่ายๆ เกินกว่าที่จะยับยั้งชั่งใจ ถ้าพ่อแม่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง เสี้ยมให้ตายก็ต้องพูดความจริงเพื่อลูกใช่ไหมคะ จะปิดบังทำไม เขาอาจจะไม่ได้ทำ แต่เขาต้องรู้ว่าใครทำ เมื่อเขารู้ ทำไมเขาไม่พูด คนอย่างแม่เด็ก เขาไม่ได้โง่ ที่จะนั่งให้ใครมาเสี้ยมเขาได้หรอก แต่ถ้าเขาไปเสี้ยมคนอื่นน่าคิดมากกว่า ทำไมมันไม่บอกตำรวจเลย พวกแฝงแน่นอนค่ะ แต่ละโพสต์ทำร้ายลุงพล รู้บางเรื่องโง่บางเรื่อง แต่ไม่ใช่ว่าจะเชื่อทุกเรื่อง ยังมีสมองอยู่นิดหน่อยนะเนี่ย ก็เลยไม่กล้าเชื่ออะไรมาก คุณไม่ได้โง่หรอกค่ะ คุณฉลาดมาก ต่างหาก ที่เข้ามาโพสต์ เพื่อดูว่าพวกเราจะพูด หรือเม้นถึงแม่เด็กยังไงบ้างใช่ปะ เคยคิดว่าคุณเอนไปทางฝ่ายแม่ และก็กลับมาทางลุงพล เคยสงสัย ทำไมโพสต์ ทำไมทุ่มเท ตอนนี้หายสงสัยแหละ สวรรค์ในอกนรกในใจ เรื่องส่วนตัวคุณจะทำอะไรก็ได้ แต่โพสต์เลยมาเม้น ปกติไม่ชอบเสือก หรือแส่ เพราะรู้ตัวไม่ควรก้าวก่ายเรื่องใคร ลุงพลเรามีข้อสงสัยแค่ข้อเดียว คือตอนพบศพน้อง ศพไม่ใส่เสื้อผ้า แถมเริ่มเน่าอืด ทำไมลุงพูดว่ามันคงหมดอาหารให้น้องกินแล้ว ส่วนพ่อแม่น้อง เรามีข้อสงสัยร้อยแปดพันประการดังนั้น จึงสงสัยพ่อกับแม่มากกว่า เรื่องสาบาน ลุงบอกให้ตายโหงตายหาด้วยกันทั้งหมด รวมทั้งพวกเกี่ยวข้อง พ่อแม่บอก เอาเฉพาะคนที่ทำให้ตายจริงๆ ตาบอกไม่ต้องถึงขนาดนั้นก็ได้ ญาติพี่น้อง ครอบครัวเดียวกันทั้งนั้น แถมตอนหลังยังมาออกสื่ออีกว่า แทนที่ลุงพลจะบอก ขอให้มีความสุขความเจริญ เออ คือหลานมึงตายทั้งคน เขาให้แช่ง ไม่ใช่ให้ศีลให้พร เลยทำให้เรามองข้ามลุงพล เรื่องที่แกพูด ตอนเจอศพน้อง เจอศพบนภูเขาสูง หายไปหลายวัน อาจอดอาหารตายก็ได้ เรื่องพูดความจริงทั้งหมด ก่อนที่จะคิดให้คนอื่น พูดความจริงทั้งหมด พ่อแม่น้องควรพูดความจริงทั้งหมดก่อนไหม เพราะที่ผ่านมานอกจากจะไม่พูดความจริงทั้งหมดแล้ว ยังโกหกอีกหลายครั้ง ถ้าพ่อแม่น้องยอมพูดความจริงทั้งหมด เราก็เชื่อว่าลุงพลและชาวบ้านที่รู้เรื่องหรือเห็นเหตุการณ์ ก็จะลุกออกมาพูดเรื่องนี้เหมือนกัน ตอนปักธูปกลับหัว ชาวบ้านลุกฮือขึ้นมา รวมกลุ่มประท้วง ให้ขอขมา ถามจริงๆ กลัวอาเพศ อาถรรพ์ หรือการส่งผลจากคำสาบาน ชาวบ้านไม่ได้ทำ แต่อาจรู้ข้อมูลบ้าง แค่ไม่ยอมพูด เพราะไม่อยากยุ่ง กลัวยุ่งยาก และภัยถึงตัวไหม คนที่อยู่ในกลุ่มค้นหา ก็คนที่ห้ามผู้หญิงไปต่อเมื่อใกล้จะพบร่างเด็กไง แล้วมีการบอกว่าเจอเด็กที่โรงเรียนแล้ว ให้กลับ คนนั้นน่าจะอยู่ในกลุ่มคนร้าย เราสงสัยนะ คนที่บอกว่าเคยเสพยาแล้วเลิกนานแล้ว คนนั้นแหละ เราไม่อิง เราติดตามตั้งแต่วันน้องหายวันแรก อมรินทร์รายงานข่าว เราเกาะติด เรายังคุยกับคนในครอบครัวว่า ทำไมแม่น้องไม่ร้องไห้ ใครถามก็ไม่ร้องไห้ เราสงสัยตั้งแต่วันนั้นเลย อันนี้เป็นความคิดเห็นจากชาวโซเชียลนะครับ ขอบคุณมากครับ